ยถา,าวาริวหาปูราปาริปูเรนติสาคารังเอวะเมวะอิโตทินนังเปตานางอุปกาปะติอิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมมิชาตุสัพเพปูเรนตุสังกัป่าจันโทปนรโสยะถามณิโชติระโูยะถาสัพพิตโยวิวชัชชนตุสัพพโรโโค วินาศตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะอภิวาธนาสีลิสณนิจังบุตธาปจายโนจัตตาโรธรรมาวาทานติอายุวันโนสุขังพาลังสัพพุทธานุพาเวนะสัพธรรมานุพาเวนะสัพสังคานุพาเวนะ พุทธรัตนังธรรมรัตนังสังขรัตนังตินังรัตนานังอนุภาเวนะจตุราสีติสหัสธรรมขันธานุภาเวนะปิตัตยานุภาเวนะชินสาวกานุภาเวนะสัพเพเตโรคาสัพเพเตพยาสัพเพเตอันตรายาสัพเพเตอุปัถทวาสัพเพเตทุนิมิตาสัพเพเตอวะมังคลาวินาสันตุ อายุวัฒโกธนวัฒโกสิริวัฒโกยะสวัฒโกภะวัฒโกวันวัฒโกสุขวัฒโกหนตุสัพพธาอายุวัฒกาธนวัฒกาสิริวัฒกายะสวัฒกาภะวัฒกาวันวัฒกาสุขวัฒกาหนตุสัพพธาทุครโรคพยาเวราโสกาสตุจุป om, ัถวะ อเนกาอันตรายาปิวินาศสันตุจจเตสสาสยสิทธิทะนางลาพังโสติภาคขยังสุขขังพลังสิริอายุจวันโนเจโพคังวุตทีจะยศวาสตวัสสาจะอายุจะชีวสิทธิพวันตุเตพวตุสัพมังคลังรักขันตุสพัพพเทวตาสัพพุทธานุภาเวนะ สัพธรรมมานุภาเวนะสัพสังคานุภาเวนะสัทโสถีภะวันตุเต